โอเคครับเราก็มาแล้วก็ครบกันแล้วเออ
โอ้ยดูดูแค่แรงก็รู้แล้วมั้ง
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ผมผม ผมผมกับเลซี่รวมกันเนี่ยเยอะกว่าเขาสี่คนรวมกันอีกนี่
เฮ้ยเราอย่าเหยียดแรงหรืออะไรนะเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า แปดพันหมื่นหมื่นห้า
แต่ว่ายองแด Diamond สองแล้วครับแล้วก็ rank สี่สี่ก็ Plat นะครับอืมก็ธรรมดา
<laughs> คอมอยู่กลัวอะไร
ฝั่งนั้นมีคอมกี่คนอ่ะ
คอมสองสองสองเหมือนกันก็มาท่อก็
สองคน
เออก็มาเถอะก็มาเถอะเขา
มาท่อ
stream อยู่เพจไหนอะเขาเขาเขา
อืม
stream อยู่เพจนะ
จี เอ็ม อันอันเดอะอันเดอะอันอะไรแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเกมใน
เดี๋ยวอ่านเกม
YouTube ใน YouTube
ใช่ใช่ใช่
อย่าเล่นระเบิดนะครับอ๋อ
ครับครับเรื่องครับเล่นเป็นครับ
โอ้ยใจเย็นเลยสิเองก็หยามเกิน
ครับ เอ้ยมีแบนเนอร์แกนด้วยว่ะแบนเนอร์แกนเอามาจากไหนวะ อยากได้วะ
สี่สี่ไง
ต้องขึ้นแดงเหรอถึงได้
แกนไงแกนสี่สี่ไงแกนสี่สี่ไง
อ๋อโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปตัดเข้าไปในเกมกันเลยนะครับเดี๋ยวมันเสียเวลา
ขึ้นดิ
เขาชุบแล้วเขาชุบแล้วเขาชุบแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โหกระตุกจัด
มาแล้วมาแล้ว
ระวังโคโน่กันระวังโคโน่กัน เออเออเหลือตัวเดียว
ดาวสามเหลือตัวเดียวสาม
ตัวเดียวน่าจะข้างในหรือเปล่าวะ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำแล้วก็ครบสวย
Double kill.
เออ ล่วง
ซื้อมาให้แล้วเอ้ยซื้อหยิบไว้บอกให้น้องนะหยิบไว้บอก
มาดิเมื่อกี้ คนโลกเจ็ดสองอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่กระสุนไม่จำกัดใช่ไหม
ไม่จำกัดไม่จำกัด
ใช่ใช่ใช่มาไว้บอก
โอเคถนัดเลยไหนนี่
เนี่ยไอ้บอกนะ
ขอบคุณครับ ยองแดเข้าเกมมาแล้วครับจังหวะนี้ก็ต้องรอดูกันเลย
ไม่อยากเล่นสไนว่ะกลัวเขาร้องว่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่เล่นดีกว่า
พี่พี่กัดปิดไมค์เกมหน่อย
เออเออลืม
เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บ เอาละครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอบู๊เลยนะครับผมเพราะว่าทีมผมแบกได้อยู่แล้วผมตายกันหาก็ไม่เป็นไรหรอก
สิบให้เอาดิ
โอ้โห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 
ผมขอบู๊เลยนะครับ
เอาเอาขวาก่อนขวาเรา
นี่ตัวไหวกูแล้วอ่ะ
ผมร่วงนะฮะ
สวย เอา
ก็ตามออกเกมไป
First blood.
ดาว
ก็โถมเลยและการก็โถมเลยเฮ้ย
ระวังระวังตัวตัว
ได้ได้พี่พี่
กัดดาว ดาวหนึ่งฮะผม
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
ขอขอขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย
จังหวะนี้ข้างบนบ้านนัวเกิน นัวเกินจนผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับเนี่ย
น้องจะน้อง
Double kill.
ตายไปดิ
สวย
เออ
หมดครับ
เออมันขวาขวา
แอคไปหนึ่งทีแล้วกัน
แค่นั้นนี่
ผมบอกแล้วทีมผมทำได้ ผมไม่ต้องทำอะไรเลย
เจ็ดศูนย์นะบอลนี่
คือขวานี้
เจ็ดศูนย์นะบอลนี่
เอ้ยใจเย็นใจเย็น ทีมผมทำได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยผมไปวิ่งเล่นก็ได้นะครับผม
เออ <laughs> ยิงเงี้ยเดียว
เชิบ ก็มานะครับ นี่ก็เป็นเกมที่สามแล้วนะครับผม โอ้โห เสียดายมากเกมแรกผมหลุด ไม่งั้นผมเอารีเสิร์ชไปไล่ยิงแล้ว
มันจะเข้าซ้ายหมดนะขวาไม่มีเลย
ใช่ใช่ใช่ คน คนนี้ก็มา ก็มาวัดกันไปเลย เออ ก็วัดกันไปเลย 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 โอ้โห ผมโดนสาม
โอ้ยังแน่
สามเหรอ
หล่อ
ก็วัดกันไปเลยก็วัดกันไปเลย
เฮ้ยมันยิงได้ไงโอ้
Blood.
เดี๋ยวที่เอานี้เอานี้ได้ได้
เฮ้ยแล้วเน็ตเป็นไรอ่ะเฮ้ย
Double kill.
เอาละครับ จังหวะนี้วิพีว่าไง จังหวะนี้ยืนรอเชิงนะครับ แต่วงมาครับ
โอ้ยกูเอ๋อแล้ว
เลซี่ลอนนะก็ดูออกเลยนี่
เลซี่ เลซี่โดนโถมนะครับ จังหวะนี้เลซี่โดนโถมนะครับ เป็นเพราะประมาทนั่นเองนะครับ ผมประมาทไป โอ้โห แล้วจังหวะนี้โดนลูดมาหมดแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับหมดเลย
โอ้พลาดไปครับ
เพราะว่าพลาดนั่นเองครับ พลาดที่ผมนะครับ ไม่ไงคือ
เอาไงเดี๋ยวเล่นมาเล่นเล่นเล่นไป
ไอ้ไอ้ทำไมวะกูชอบเลย
เน็ตแม่งค้างอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เราเราไม่เล่นทนายนะถ้าเขาไม่เล่น
ผม
เมื่อกี้กูเล่นเออที่ผ่านอยู่ดีๆกระโดดอยู่กับที่ให้มันรูดหัวลินๆอ่ะ
ก่อนเราไม่เล่นเราไม่เล่นกลับก็ได้
เอ่อ
ถ้าเราไม่เล่นทนายเขาถ้าเขาไม่เล่นทนายใส่เราเราก็ไม่แตะเขาไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเล่นนะ
ใช่ เสียงอาจจะเบานะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงเกมแป๊บ อาจจะได้ยินเสียงผมไม่ชัดนะครับ เพราะว่าไม่กากมาก
โอ้ไม่สองพันนี่กากเลยเหรอ
ใช่ มันอยู่ไกลไม่ใช่อะไรหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเล่นอะไรบ้าง
อะไรใครวะนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าพูดเลยที่ฮะ
อ่า
ได้เปล่า
เฮ้ย ตรงน็อตเข้านะ ระวัง
แกข้างก่อนอ่ะ
ความสวย
ก็เรียบร้อย
First blood.
ไหวเป้าวิพีนอนซ้อนอยู่ซ้อนไกลหน่อย ลองลองลอง
โอ้เจ็บเจ็บมากเออสวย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 
ชุบได้เป้าวิพี
ชุบได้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 
โอ้โหไอ้บอลไม่ติด
Double kill.
มันมันมาแล้วนะวิพีเดี๋ยวนอนเล่นพันยาเลย
เลซี่ตัวท้ายของผมอะมาดิของผมเลยชุบได้ชุบผมได้นะชุบผมได้นะก็ยองแดง
ครับครับ
ชุบได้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 
เราโดนน็อต
เลซี่ชุบ
เลเลซี่เล่นได้ปะน็อตชุบ
เลซี่เล่นเลยเลซี่เล่นเลยเลซี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ยิงดิยิงดิเล่นเลยเล่นเลยไหนบอล
ขังขังต้องบอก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 
อย่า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 ไม่เอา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 
ขังต้องบอก
ก็จอดเลยก็จอดเลยแล้วกัน
เอาเอาดอกเขาโดนหมอกยิงตายเอาหมอก
ตา
สวย
ย
ปีปีไฟแม็กบอกมันเป็นสีฟ้าอะไรวะมองมองไม่ชัด
<laughs> จริง
เนี่ย
จริงๆพี่ไฟแม็กออกเป็นสีฟ้าแม่ง
จริง
กระโดดออกมองเฉยเลย
เอาสไนบ้าเอาสไนบ้าเก็บมาทันใครเอา
ยิงไม่ขับสนอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
ไหวชิวอะไหวชิวอะบอกแค่นี้
มีใครมีมี
เดี๋ยวน็อตดันดุเลยนะน็อตว่าน็อตน่าจะดันดุ
ผมก็จะดันเหมือนกัน
มุมเขายิงได้แต่เรายิงเขาไม่ได้วะมันเป็นมุมแบบ
ตาย
เรา
ไปกลับมาแล้ว
มุมได้เปรียบเออ
เอาวิ
นี่กำลังยิงตัวหน้าเลยโดนตัวขวายิง
ล้มล้มล้ม
ว้าว
สวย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 
เยี่ยมเลย
ผมได้ผมอยู่ชั้นสอง
First blood.
ไม่รู้ตายอย่างนาน
โอ้ยเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไหวป่ะพี่พี
ลงมา
Double kill.
เอ๊ะ
มันได้สองฟองไปอ่ะ
ฮะ ไอ้บอลไม่ดีไอ้บอลไม่ดีเกมไม่ดีเลย
อยู่ไหนอะ
นะครับ
น่าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้น็อตวัดได้อยู่
ใครเหลือใคร
ในชาร์จโชว์แล้วกัน เมาส์หลอนว่ะแม่ง
อยู่ข้างในแล้วนะอยู่ในบ้านแล้ว
ชั้นสองป่ะ
ชั้นสองนะเหมือนได้ยินอยู่ข้างบนอะ
ฉันได้ยินอยู่ชั้นสามนะ
ชั้นสามชั้นสาม
เออขึ้นไอ้เด็ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอวอลบัก
ไปเลยตรงนี้ต้องแลนเลย
โอ้สวยแล้ว ตายนี่
Double kill.
โอ้กระตายกระตายออกก่อนออกก่อน
มันอยู่ไหน
ข้างบนข้างบนข้างบนกัด ไม่บนบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
ไม่มียาแล้วอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
รอเลยรอเลย
ไม่ได้มุมเสียเปรียบมุมเสียเปรียบต้องรอต้องรอต้องรอวิธี
ไม่ไม่ไม่ต้องรอต้องรอต้องรอ
ต้องรอต้องรอต้องรอ
รอมันลงอ่ะชิว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วหนู
โดดแล้วโดดแล้ว
วงบีบวงบีบชิว
Double kill.
สวย
สับไม่โดนเลยว่ะสไน
ไม่ทัน
เก็บอะไรไม่ทันเลยวะ เก็บแต่กระสุนเฉยเอาอะไรไหมมีสามพันสี่
ไม่เป็นไร
ไอ้วอลมาเอาไอ้วอลคนละลูกมาไอ้วอลคนละลูกตรงเนี้ย
ไอ้บอลไม่จำกัดไอ้บอลไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ
ก็คนละลูกไงมันก็คนละลูกก็ไปแล้ว
ก็จะไม่ได้เสียสามร้อยใช่ปะ
อ๋ออ๋ออ๋อมีสามลูกแล้วมีสามลูกแล้วมาเอาดิมีสามลูกเลยนี่
ทำไปแล้วทำไปแล้วขอบคุณครับ ไม่มี เอเค
เอา
เลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวน็อตลองเล่นปืนนี้ดีกว่าแม่งคอแรงเว้ย
ใจเย็น
นี่ไงกำลังเล่นอยู่เหมือนกันเลย
<laughs> โดนแต่ละตัวโคตรเจ็บอ่ะบอกเลย
นะครับผม
โดน
ดาว
เจ็บหลายตัวมากเลยเจ็บหลายตัวมากเลยน่าจะเสียยาหมดหลายตัวอยู่
สวย
ดาว
ไหนอะ
ตัวท้ายอยู่ตรงฐานเลยทางฐานเกิดตัวท้ายไม่ใช่ตัวท้ายดีกว่าอีกสองตัวอยู่ตรงฐานเกิดตัวนึง
นี่ไง ขวามือ
ตายปะสวย
First blood.
ไปชุบกันข้างในมันไปชุบกันข้างใน
ชุบกันไหวเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวย นี่ตัวท้ายอยู่ในนี้ตัวท้ายอยู่ในนี้ ตัวนี้ว่า
ไหนอะตัวท้ายอยู่ไหน เฮ้ย
น่ะไอ้วอลเขียวไอ้วอลขาว แล้วมันจะวิ่งวนไปวนมาอะไรวะเออ
Double kill.
ชิว
มันไม่ไหวว่าสไน
เฮ้ยฝนตกไอ้ตันฝนตกเหี้ยอะไรตอนนี้ไอ้ตันเดี๋ยวกูตกเว้ย
เขาไม่ไปกับเราอ่ะ
<laughs> ฝนตกเหี้ยอะไร
วัยรุ่นกำลังได้คลิปวัยรุ่นกำลังได้คลิป
เออเฮ้ยฝนตกกูอะไรอ่ะโอ้ เอ้ยฝนเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนโอ้โหไอ้สัตว์ไม่ทันแล้ว โอเค น่าจะได้ ท้ายคลิปแบบนี้ไปแหละ ไม่ต้องพากแล้ว
เมื่อไหร่กับเราอ่ะ
ลงมา
เฮ้ยชุบได้ปะชุบได้ปะ
หัวชุบได้นะชุบได้นะชุบได้นะ
อ่าตอนนี้ถูกตอนนี้
โอ้ไม่ไหวว่ะฟิต
เฮ้ยล่วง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 
เล่นเล่นเล่นสไนไม่ได้เลย
เลซี่ข้างหน้าล่วงซ้ำหน่อย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยหลังตุ๋ยไอ้สัส
First blood.
ผมมาผมมาผมมานิดนึง เออ เยี่ยมันดักอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่ามันมันมาสแนปอยู่พี่
ระวังนะระวังนะ
สแนปอยู่ตรงนี้สแนปคู่พี่เลซี่กระโดดเข้าในรูตรงกลางได้พี่
สไนคู่เลซี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันสวนหัวเลยว่ะ
เม็ดเดียวเลยเหรอ
เดียวเลยอ่ะ
หัวเลย
ทำไมเขายิงมาเป็นเดียวเลยวะ
มันให้ผมเม็ดเดียวเหมือนกันพี่
เอ ดับเบิลยู วาย
มีเดียวเลยอ่ะมีเดียวล่วงเลย
เปิดโปรเรียบร้อย
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงฝนครับ โอเคครับท่านผู้ชม เข้ามาในเกมนี้กันแล้วนะฮะ ผมก็จะเอาเลยแล้วกัน ฟองฟองมันเวอร์ไปกว่า
First blood. Double kill. Double kill.
First blood.
โอ้โห
Double kill.
โอเคครับ นี่ไง จี เอ็ม อันโดเป็นไงล่ะครับอือทำได้คนมันตึง อ้าวโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
โอเคตามสัญญาครับทุกคนครับหน้าขาวทุกคน
ครับ เดี๋ยวจะแคปฉากให้ปิมคุมครับ
นี่
ครับ
ลูกแคนดูอ่ะ หัวแคนแบบต้องมารับผิดชอบแทนลูกแคนเป็นไงโคตรแมน
ใช่ อืม รู้สึกเหมือนกูต้องมารับผิดชอบอะไรก็ไม่รู้